นะ
มาดีครับ
โอเคแต่ชนะ
ก็คือ500 บาทพ่อหลุยให้500 บาท
อืม
ยากอยู่ฮะ
สวัสดีครับมากับช่อง Life of O แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาพับเครื่องบินกระดาษนะคะ นี่แต่ว่าเป็นการพับจากกระดาษแข็งนะ
Okay.
ครับ
โจทย์ของวันนี้ก็คือจำได้ไหมคราวที่แล้วเนี่ยเราพับเครื่องบินกระดาษ
จำได้อยู่ครับ
ใครโยนไกลที่สุดชนะ
Yes.
แต่วันนี้เนี่ยใครลอยอยู่ในอากาศนานที่สุดได้เงินรางวัลไปเลย500 บาท
500 บาท
ใครอยากได้บ้างใครอยากได้บ้าง
ผมอยากได้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวลองดูนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าลอยในอากาศเท่ากันใครไกลกว่ากันถึงจะชนะ
ก็มาดีครับ
นะ โอเคแต่โจทย์แรกคือต้องลอยในอากาศให้ได้นานที่สุดอ่ะงั้นเลือกกระดาษคนละสีนะแล้วก็อนุญาตให้เปิดดูใน
ได้ครับ
Google ได้ว่าจะพับแบบไหน
งั้นผมขอนี่ก็ได้ก่อนละกัน
โอเคแล้วก็แยกย้ายกันไปพับได้เลยนะคะ
โอเคครับไปกันเลย let's go
Ready, go!
ยากมากเลยครับกระดาษมันแข็งมันแข็งครับ
กระดาษมันแข็งไงเพราะว่า ถ้าเจ้าอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะง่ายไป
Yeah man ต้องทำให้มันยากๆใช่ไหมครับ
ครับนี่มีตั้งดูอะไรป่ะ
Okay.
แต่ผมดูอยู่ครับว่าทำยังไง
อ่ะแต่ไม่ได้เปิดนี่
เปิดอยู่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ผมคิดว่าถ้ามันทำไม่ตรงมันก็อาจจะไม่อยู่ในอากาศนานนะครั่บผมก็
ใช ใช่
พยายามให้มันตรงๆเนาะ
ใช่ ทุกองศาเนี่ยมีส่วนในการลอยนะแม่ว่านะ
ใช่ครับแต่ผมว่ามันใหญ่มันก็น่าจะลอยอยู่ในอากาศนานอยู่นะครับ
ใช่แหมเครื่องบินหนักๆยังลอยได้เลยใช่ไหม
Yeah man เพราะวันนี้มันใหญ่มันจะมี
มีปีก
ปีกใหญ่ครับ
ใช่
ให้มันอยู่ในอากาศนานๆ
เป็นไงคะอับดุล
ยากอยู่ฮะ
ยากอยู่ใช่ไหมแต่คราวที่แล้วอับดุลชนะปะ
ผมที่สองครับดาก้าชนะ
ดาก้าได้ไป200 บาทอ๋อดาก้าชนะดาก้าที่หนึ่งเหรอ
ครับ
อ๋อคราวนี้อับดุล
แค่ step แรกก็ยากแล้ว
อะไรนะคะ
แค่ step แรกก็
<laughs> เดี๋ยวให้พ่อหลุยมาพับแข่งด้วยดีกว่าเป็นไงครับมูด
ยากมากครับ
ยากมากเหรอ อนุญาตให้พี่อับดุลช่วยได้นิดหน่อยละกันคราวนี้
ทั้งเลยผมอ่ะ
อยากรู้มันช่วยตัวเองไหม
<laughs> อับดุลบอกยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
Oh my god man. It's a yard in a jar. Every single day we do tableau. Wait, what the hell?
เนี่ยเลยเสร็จแล้วง่ายๆเลยชนะแน่
<laughs> อันนี้โจทย์คือใครอยู่ในอากาศนานสุดนะ
ก็นั่นแหละ
แล้วก็คนมอบรางวัลก็คือพ่อหลุยนะ
ก็คือ500 บาทพ่อหลุยให้500 บาท
ก่อกวนอับดุลหน่อยอับดุลว่าใครจะชนะครับ
ดาก้าครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ขอบคุณครับ Thank you
ไม่รู้เดา
มีที่เย็บกระดาษไหม
มีแม็กใช่ไหม
ขอที่เย็บกระดาษแม็กเนี่ยเย็บแน่ของหลุยอ่ะ รอบนี้ไม่พลาดแน่ดูดิ ขอที่แม็กกระดาษหน่อยครับเฮ้สีดำ
Oh my god.
หลังจากที่ดาก้าทำเสร็จแล้วเป็นไง
มัน
มันน่า ตาแบบว่า
สวยครับ
ดูแล้วจะบินไม่ขึ้นขออีกรอบใช่ไหมขอลองพับใหม่
ผมจะ ทำอันง่ายๆครับ อันที่ผมว่ามันจะบินได้
พอเปิดคลิปแล้วทำตามเขามันออกมาแบบ
มันออกมาน่าเกลียดครับ แต่ของเขามันออกมาสวยครับ เพราะว่าผมว่ามัน
กระดาษเขานิ่มกว่าเราไงลูก
กระดาษมันเล็กครับใช่ครับ
ใช่ของอับดุลกับมุดก็คือมีกระดาษนะคะถ้าเกิดใครอยากจะแก้ตัวนะ
ไอเนี่ยมันแบบ มันบินเร็วแล้วก็มันก็หล่นมาเลย ตรงนี้มันหนักเลย
มันหนักไปใช่ไหมโอ้
โอ้
โอเคมีกระดาษเหลือมีกระดาษเหลือค่ะ
ฮะ
Someone help me.
คำมามีคำดาว
Guys, I'm sweating.
เทียบดุลช่วยอะไรมุดได้บ้างไหมครับ
เขาไม่อยากให้ผมช่วย
ผมไม่อยากให้ผมช่วย ผมไม่อยากให้ผมช่วย
อ๋อ เขากลัวทำของเขาเละใช่ไหม
ครับ
สวยลูกสวย
Yeah.
ตกลงใครจะชนะครับพ่อหลุย
ก็น่าจะพ่อหลุยนะครับเหมือนเดิม
อับดุลต้องสู้เขานะ
ครับ
อับดุลมุดแล้วก็ดาก้านะ
Yeah, มุด Not me. ยังไงผมก็แพ้ครับ แต่ผมเชียร์มุด
อ๋อ
Because โอเค
ไหนอ่ะแต่ละคนมาโชว์ดีไซน์สิอ่ะอับดุลก่อนครับขอดูของอับดุลก่อน นี่ กลับมาแบบ back to basic เนาะโอเคของมุดละครับ
Yeah.
นี่ของมุดจะสั้นหน่อยนะมุดเขาใช้กระดาษแผ่นเดียวนะเขาไม่ได้แก้ตัวเลยเนาะอ่ะแล้วของดาก้าล่ะครับ นี่
Yeah มีเทปครับ
โอเคทรงก็มีความคิดสร้างสรรค์นิดหน่อยโอเคแต่ใครจะชนะครับพ่อหลุย
Yeah.
พ่อหลุยน่าจะชนะครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะให้ลองซ้อมมือกันคนละหนึ่งรอบ
Yeah.
หนึ่งรอบนะแล้วก็ตอนที่แข่งเนี่ยจะให้ทุกคนโยนพร้อมกัน
โอเคครับ
จะได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยว่าของใครเนี่ยจะลอยอยู่ในอากาศนานที่สุดแล้วก็จะได้เงินรางวัลจากพ่อหลุย500
Okay.
บา
500 บาทอยู่นี่ครับ
ท 500 บาทใครอยากได้ยกมือขึ้น โอเค
พ่อหลุยน่าจะชนะอยู่แล้ว
ใครจะเริ่มคนแรกดาก้านะอันนี้ซ้อมนะคะโอเค1 2 3โอ้โห โอเคใครคนที่สองคะ1 2 3 โว้ ว้าวไกลแล้วก็อยู่ได้นานด้วย โอ้โห โอ้โห
ดูนี่นะโบ
เอาของหลุย โอ้โหสุดยอดอ่ะ โอเคอ่ะทีนี้ทุกคนลงมาหยิบของตัวเองนะคะแล้วโยนพร้อมกัน โอเคพ่อหลุยพร้อมไหมทุกคนพร้อมนะ
3 2 1แล้วโยนนะ
3 2 1ของใครเอาลงคนสุดท้าย
อับดุลมั้ง
ยาของดุล
Round two.
2
Ready, go!
1
ชนะ ชนะ500เก็บ500เก็บ
ใครอยากดูอีกนะใครอยากดูอีกนะก็คอมเมนต์มาบอกว่าคราวหน้าเนี่ยอยากให้พวกเราโยนเครื่องบินแบบไหนนะคะแต่สนุกดีนะคลิปนี้เนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพ่อหลุยชนะจริงๆด้วย
พ่อหลุยชนะ เดี๋ยวต้องหา challenge อย่างอื่นให้เด็กๆเล่นด้วย
โอเค
โอเคสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอติดตาม สวัสดีค่ะ
บอกแล้วไงหลุยพับเก่งสุด
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าพ่อหลุยชนะตามที่พ่อหลุยพูดอะแล้วก็ขอโทษอะพ่อหลุยพับประมาณ1 นาทีเสร็จ
ใช่
ไม่เปิดดูของใครเลยด้วย
ใช่
พับตามที่ตัวเองคิดใช่ไหม
ใช่ครับ เอางี้มา500ไงก็500นะ ถ้าเกิดใครโยนได้ผ่านเส้นขาวจากตรงนี้นะผ่านเส้นขาวเนี่ย ได้500คนแรกที่โยนนะเบาๆอะไรเนี่ย นะ อ่ะ ขยำก็ได้นะ ขยำก็ได้เป็นลูกบอลโยนไปนะ500นะอับดุลโยนก่อนอับดุลโยนก่อนเป็นลูกบอลนะไม่ถึงหรอกโบเชื่อดิ
ไม่น่าเชื่อทำไมไม่ถึงอ่ะ
หรือรู้อยู่แล้วตอนเด็กหรือโดนหลอกแบบนี้เหมือนกัน
จริงป่ะ
จริง
เออเป็นไปได้ไงอ่ะ
มันเป็นไม่ได้เพราะแต่มันไม่มีอะไรมัดไงอะไรก็
ดาก้า ฮ่า
มุด พ่อหลุย
โอ้โห
500เองอยู่
ไม่น่าเชื่อ แม่โบคิดว่าแบบอยู่ลูกบอลยังไงก็ไปอ่ะใช่ป่ะ
ผมก็คิดเหมือนกันนะครับ ครับ
โอ้พ่อหลุยบอกว่าใครโยนของพ่อหลุยให้ไกลที่สุดได้500จะให้ได้นะ
จากจุดนี้นะ
ครับ
เริ่มตรงอับดุลนะเริ่มตรงนั้นนะโอเค ไป3 4ไป
ตรงนี้นะ
เอากระดาษของอับดุลไปเอาไปวางไว้ลูก
ไม่ก็ยืนไงก็ยืนไงหรือยืนแล้วไง
โอเคดาก้าโยนดาก้ามายืนตรงนี้
โอเค
ตรงที่อับดุลยืนน่ะ
เอาเกิน ไปถึงตรงนู้นบอ
มดสู้สู้
No, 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 no. It's getting
โอ้ โอ้
โอ้โห มุดไกลสุดเลยมุดได้500ดีใจไหมครับ
ได้500บอ
มุดไกลสุดเลยโอเคอับดุลกับดาก้าไว้คราวหน้านะครับ
ครับ
มุดได้500อ่ะพ่อหลุย ขอบคุณค่ะ
ตัวเล็กแต่แรงเยอะ
โอเค
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย